ก็ได้มาพบปะกับหลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเองก็ป่วยเป็นมะเร็งตับนะครับ แล้วก็ท่านเองได้ มีโอกาสนะครับ ได้กินโอเมก้านะครับที่ท่านถืออยู่นะตรงนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก่อนหน้านี้ครับ หลวงพี่ครับหลวงพี่เป็นอะไรนะครับ
มะเร็งตับ
มะเร็งตับนะครับอ๋อเป็นมานานหรือยังครับหลวงพี่
อ่า ปีกว่า
ปีกว่าๆนะครับอ๋อแล้วก่อนหน้านี้หลวงพี่กินอะไรอยู่ครับเพื่อดูแล
เป็นยา แบบนี้ยาอะไรเนาะ
อ๋อโอเคนะก็ถือว่ากินยานู่นนี่นั่นอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วทีนี้หลวงพี่ได้มากินโอเมก้านะครับโอเมก้าของนิเคโอะแล้วมีความรู้สึกอย่างไรครับ หลังจากกินไปแล้วครับหลวงพี่ครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะใช่ไหมครับอ๋อจากเมื่อก่อนเห็นว่าตัวนี่ค่อนข้างจะผิวดำคล้ำเลยใช่ไหม
ดำดำบอก
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะ ครับแล้วมีความมั่นใจยังไงบ้างครับ กับโอเมก้าตัวนี้ครับ
มั่นใจ100%เลยครับ
100% ใช่ไหมครับแล้วหลวงพี่กินควบคู่ไปกับอะไรครับ
เอนไซม์
ไหนตัวไหนครับ อ๋อเอนไซม์ตัวนี้ใช่ไหมในด้านหน้าเป็นยังไง อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อกินควบคู่ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างครับพอหลังจากที่กินตัวนี้ไปแล้วครับหลวงพี่
มันดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่ามี ญาติโยมแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ถามถึงใช่ไหมครับ
ครับ
ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าตาอะไรสดชื่นขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่ใช่
โอ้เยี่ยมเลยนะครับเนาะก็มั่นใจเนาะ
มั่นใจมั่นใจ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวหลวงพี่ก็ได้แนะนำในญาติพี่น้องที่เขาป่วยโรคอื่นๆนะครับที่ ไม่ใช่ มะเร็งตับเนาะเบาหวานความดันหัวใจก็แนะนำได้เลยนะครับเนาะก็ขอให้หลวงพี่นะครับ
ครับ
หายจากการ เจ็บป่วยนะฮะเรื่องของ มะเร็งตับเนาะนะครับก็ให้หายวันหายคืนนะครับหลวงพี่ครับ
ครับ
นะก็นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่หลวงพี่ได้มากินโอเมก้าพร้อมกับ เอ็นโปรนะครับซึ่งพิสูจน์ได้ชัดนะครับหลวงพี่กินมาระยะเวลาประมาณ
1 เดือน
1 เดือนเอง
ครับ
โอ้โห1 เดือนเองดีขึ้นดีถึงขั้นขนาดนี้เลยเนาะก็ถือว่าโอเคนะนี่ก็คือแค่ระดับหนึ่งนะครับที่หลวงพี่ได้กินมาเป็นระยะเวลาเพียง1 เดือนเท่านั้นเองนะครับครับเราต้องขอบคุณนะครับ นวัตกรรมโอเมก้าของ นิเคโอนะครับแล้วก็เอ็นโปรนะครับเอนไซม์นะครับที่ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับที่เข้ามาเติมเต็มแล้วก็ให้ สุขภาพของ หลวงพี่ได้ดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับหลวงพี่ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ